ร้านชาบูบุฟเฟ่หกเก้าเก้าที่มีกุ้งกับกั้งนะคะ ร้านนี้รถพามาที่ร้านชาบูแต้จิ๋วเลิศเลิศนะคะรัชดาสิบหกนะคะ ร้านนี้คุณหมอ recommend มา
นี่นะคะเรามากับคุณหมอนะคะได้คุณหมอได้ค่ะคุณหมอได้ค่ะ
อันนี้คือร้านแนะนำ ร้านแนะนำนะครับเนี่ยฮะ หกเก้าเก้านะครับ หมดเลยนะครับ เนื้อกับ กุ้งนะครับ แล้วต้องมาสาขานี้เท่านั้นด้วยนะ
คือคุณหมอแนะนำว่าอร่อยมากต้องมานะคะ
มากรุงเทพต้องกินร้านนี้ อืม
เมื่อแนะนำนะคะ เราก็ต้องมากินนะคะ แล้วก็มาหยิบน้ำกันเองนะคะ แล้วก็มาปรุงเครื่องปรุงกันตรงนี้ได้เลยนะคะ น้ำจิ้มต่างๆนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่า
มีน้ำ
น้ำจิ้มเออเยอะมากๆเลย
เอ่อ
แล้วแต่ที่เราชอบแล้วก็เราจะปรุงน้ำก็คือมีให้เลือกหลายน้ำมากๆนะคะ
น้ำ
แล้วก็คือดีฉ่ำมากนะคะ
เนื้อ
อร่อยมากนุ่มมากนะคะ กินกันแบบหน่วงมากนะคะ
หนัก
เดี๋ยวขอชิมเนื้อนิดนึง เขาบอกว่าเนื้อที่นี่คือมาก
ดีแบบ
ถ้าคนสายเนื้อมานะคะ ก็คือต้องชอบมากๆแน่ๆเลยถ้าใครเป็นสายเนื้อนะคะ
ถ้าใคร
ขอแนะนำร้านนี้นะคะ เนื้อคือนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยนะคะ มีหลายเนื้อมากๆเลย แล้วก็หมูก็เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขามีกุ้งกับกั้งด้วยจ้า อันนี้คือแบบว่าดีงามพระรามเก้ามากๆ ถ้าสมมติว่าใครมาก็อย่าลืมสั่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เซฟเก็บไว้แล้วก็ไปทานกันได้นะคะ หรือถ้ามีมีร้านไหนเด็ดๆแนะนำนะคะ
ไข่
บอกรสมาหน่อยที่คอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย